ก็พัฒนาการเรื่องการเรียนก็ดีขึ้นค่ะ น้องมีสมาธิมากขึ้น แล้วก็มีจินตนาการชื่อสุภศรอภิชัยเฉลิมพรนะคะ หรือพี่หนิงค่ะ
ค่ะ คุณแม่หนิงนะคะน้องอ่าน้องชื่ออะไรอายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ น้องร่มเกล้าค่ะ อายุจะเก้าขวบแล้วค่ะ
อ๋อ น้องร่มเกล้านะคะ อายุจะเก้าขวบแล้ว ค่ะ อยากให้คุณแม่เล่านิดนึงอะค่ะว่าก่อนที่น้องจะได้ทานอเลอไทด์อะค่ะ น้องเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือน้องไม่ค่อยนิ่งเรื่องของออกแนวเด็กผู้ชายเนาะ
ค่ะ
คือซนแหละ แต่ว่าเขาซนกว่าไงก็คือชอบปีนชอบปีนป่ายอะค่ะ
อ๋อ
ชอบปีนประตูปีนโซฟาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือจะไม่ไม่ค่อยอยู่กับที่เวลาเล่นของเล่นอะไรเขาก็จะเล่นได้พักๆเดียวๆแล้วเขาก็จะเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ อ๋อ อ๋อ อืมค่ะ
ก็เหมือนแบบคือบางทีเราตามไม่ทันนะคะบางที
อืม
เล่นของเล่นอยู่ดีๆเอาอีกทีไปปั่นจักรยานแล้วเงี้ยค่ะอืม
อืมอืม ค่ะ อันนี้คุณครูที่โรงเรียนบอกมาด้วยใช่ไหมคะ ถึงเกี่ยวกับพฤติกรรมของน้องแบบที่เป็นแบบนี้
ก็ครูก็จะบอกคือถ้าเป็นเรื่องที่โรงเรียนก็จะเป็นเรื่องพอไปอยู่อย่างนั้นนะคะเขาจะเหม่ออาจจะชอบเหม่อจะชอบเหม่อ
ค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อเหม่อตอนเรียนนะคะ <laughs> ค่ะ
เหม่อตอนเรียน <laughs> จะเหม่อตอนเรียน
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่คุณแม่ให้น้องร่มเกล้าทานอเลอไทด์แล้วน้องเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็นิ่งขึ้นมากเลยค่ะความนิ่งคือนิ่งขึ้นมากเลยเวลาเราพาไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยแบบปกติแล้วคือถ้าซนคือเขาจะวิ่งไปโน่นมานี่ใช่ไหมคะจะไม่ค่อยอยู่กับที่เดี๋ยวนี้ก็คือนั่งกับที่ได้ค่ะอยู่กับเราได้นะคะเวลาพาไปทำธุระข้างนอกก็ดีใจค่ะไม่ซนแล้ว
อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม อ๋อ ไม่สนแล้ว
<laughs> เออไม่ซนแล้วค่ะ
ค่ะ ก็คือน้องนิ่งขึ้นนะคะ แล้วเรื่องเรื่องเรียนเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็พัฒนาการเรื่องการเรียนก็ดีขึ้นค่ะก็คือเกี่ยวกับการบวกเลขอะไรพวกเนี้ยได้ภาษาก็ภาษาไทยก็ได้เพราะว่าน้องก็เรียนห้อง
อืม
อี พี อยู่
อืมค่ะ
เรียน อี พีอยู่ก็
ค่ะ
ก็ได้ค่ะ
ค่ะ เห็นคุณแม่บอกว่าพอน้องทานอเลอไทด์น้องมีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการที่ดีขึ้นด้วย
ใช่ค่ะก็คือเขาจะเหมือนกับว่าจินตนาการเขาจะมีเยอะมากเลยค่ะเขาจะประดิษฐ์ของเล่นคือเวลาอย่างรถจักรยานอย่างเงี้ยเขา
อืมค่ะ อืมค่ะ
มองแล้วว่ารถมันน่าจะมีอะไรมาเสริมเงี้ยเขาก็จะไปเอามาทำให้ท่อดังเวลาปั่นมีเสียงดังแล้วก็เวลาต่อตัวต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
คือเขาต่อเป็นปืนเป็นรถที่แบบกลับด้านมาด้านหนึ่งเป็นรถอีกด้านหนึ่งเป็นเรืออะไรอย่างเงี้ยเขาทำ
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
โอ้ทำตั้งแต่ยังยังตัวเล็กๆเลยนะคะอืม
ใช่ค่ะเขาก็จะต่อเล่นของเขาอย่างนั้นค่ะเพราะชอบชอบเล่นตัวต่อมากตัวเลโก้ชอบ
อืม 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 ค่ะ ก็ถ้าคะแนน อ่า เต็มสิบนะคะ ของอเลอไทด์คุณแม่ให้คะแนนสักเท่าไหร่ดีคะ
ค่ะ ให้สิบเลยค่ะ
ให้สิบเลยนะคะ
ใช่
ค่ะก็
ก็ประทับใจ
อืม
ก็คืออเลอไทยเนี่ยนะคะก็ได้เรื่องของสมาธินะคะเรื่องน้องมีสมาธิมากขึ้นแล้วก็มีจินตนาการในเรื่องของต่อยอดเรื่องคือเด็กอะถ้าเขาจินตนาการเขาดีเขาก็จะสามารถทำอะไรได้มากใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจมากๆเลยก็คือเรื่องสุขภาพน้อง
อ๋อ ค่ะ
ค่ะก็คือน้องจะเป็นคนที่แบบว่า ไม่เคย admit นะคะ ไม่เคย admit เลยใช่
อ๋อก็คือร่างกายแข็งแรง
ใช่ร่างกายแข็งแรงคือทานอเลอไทด์มาถ้าทานทานต่อเนื่องเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าอย่างสมมติว่ามีอาการก็แค่ตัวร้อนค่ะ วันหนึ่งก็หายแล้ว ก็ดีขึ้นแล้ว
อืมอืมก็ตอนที่คุณแม่ให้น้องทานเนี่ยให้น้องทานอเลอไทด์ยังไงคะประมาณกี่เดือนหรือว่ากี่กล่อง
ก็ทาน ก็ทานเป็นเช้าเย็นนะคะ ก็ทานโดยเช้าเย็นก็ทานต่อเนื่อง ทานเช้าเย็นค่ะ ก็
ค่ะ
เช้าเม็ดเย็นเม็ดนะคะแล้วก็ทานต่อเนื่องมาก็
อืม
สองเดือนก็เห็นความเปลี่ยนแปลงน้องแล้วค่ะ
อืมน้องเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เห็นชัดขึ้น
สมอง เป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกาย หากสมองได้รับการดูแลรักษาที่ดี ย่อมเป็นผลดีต่อสุขภาพของคนคนนั้น โดยหลักการทำงานของสมองมีใจความสำคัญอยู่ที่เซลล์สมองที่มีอยู่กว่า หนึ่งแสนล้านเซลล์สมอง และในแต่ละเซลล์จะมีเส้นใยประสาทติดต่อกับเซลล์สมองอื่นเป็นหมื่นๆเส้นใย โดยการทำงานของเซลล์สมองจะมีเยื่อไมอิลิน ซึ่งเป็นเยื่อไขมันที่ห่อหุ้มแอกซอนทำให้หนาขึ้น ส่งผลช่วยให้ข้อมูลสามารถส่งผ่านได้เร็วขึ้น โดยยืดระยะทางการเหนี่ยวนำของประจุไฟฟ้า โดยการกระโดดจากปมหนึ่งไปอีกปมหนึ่ง ซึ่งจะทำให้การถ่ายเทประจุไฟฟ้าไปได้ไกลมากขึ้นในเวลาเท่าเดิม มีความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรต่อวินาที กล่าวคือทำให้เซลล์สมองมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง และปัจจุบันด้วยสภาวะอันหลากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นอายุ วิธีการดำเนินการใช้ชีวิต ทำให้สมองเราทำงานหนักทุกวัน เราจึงต้องบำรุงรักษาสมองของเราให้ว่องไว ฉลาดปราดเปรื่องไปนานๆ ใครที่เริ่มหลงหลงลืมลืมทั้งที่ยังหนุ่มยังสาว ต้องรีบดูแลสมองของคุณโดยด่วน อเลอไทด์คือทางลัดที่จะช่วยตอบโจทย์ในการบำรุงและกระตุ้นสมอง เพื่อให้สมองคงทำงานอยู่อย่างมีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุด ด้วยคุณสมบัติจากสารสกัดอันทรงคุณค่า อาทิ Bacopa Monnieri Extract ซึ่งมีสารซาโปนิน bacoside เอ แอนด์ บี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์สมอง มีผลกระตุ้นความจำและการเรียนรู้ ช่วยให้เด็กมีการพัฒนาการทางด้านสมอง และสติปัญญาการเรียนรู้ดีขึ้น และยังมีฤทธิ์ในการป้องกันการถูกทำลายของเซลล์ประสาท ยับยั้งเอนไซม์อะเซทิลโคลีน ซึ่งสามารถช่วยป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ในกลุ่มผู้สูงอายุได้อีกด้วย Soy Protein Isolate หรือโปรตีนจากถั่วเหลือง ช่วยให้เพิ่มสมรรถภาพให้สารสื่อประสาท Neurotransmitter ทำงานได้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ช่วยกระตุ้นการเกิดสารโดพามีน ซึ่งช่วยทำให้สมองตื่นตัว และสามารถเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารได้ดีขึ้น โคลีนไบตาเตรตเป็นสารตั้งต้นในการสร้างสารสื่อประสาทอะเซทิลโคลีน มีหน้าที่กระตุ้นความจำของสมอง น้ำมันปลาประกอบด้วย หนึ่ง กรดไขมันโอเมก้า สาม แบ่งออกเป็น อี พี เอ และ ดี เอช เอ เป็นหลัก และ สอง กรดไขมันโอเมก้า หก โดย อเลอไทด์ จะเน้นเฉพาะน้ำมันปลาที่มีส่วนประกอบของ ดี เอช เอ สูง ซึ่ง ดี เอช เอ นั้นมีความสำคัญในการเพิ่มเยื่อไมอีลินในเส้นประสาทให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การส่งกระแสไฟฟ้าในเซลล์ประสาทให้ดียิ่งขึ้น แอล ไทโรซีน เป็นสารสื่อประสาทที่มีความสำคัญลำดับต้นๆ โดยจะกระตุ้นการทำงานของฟีนิลอะลานีนในการส่งเสริมการทำงานของต่อมใต้สมอง กระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมน ช่วยให้อารมณ์ดี คลายความเครียด ฟื้นฟูความจำ แอล ทีอานีน เป็นกรดอะมิโนที่มีส่วนช่วยในการจดจำ โดยมีกลไกการทำงานสองส่วน คือ หนึ่ง กระตุ้นการผลิตคลื่นสมองชนิดอัลฟา ซึ่งเป็นช่วงคลื่นสมองที่กระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ เรียนรู้ และจดจำได้อย่างรวดเร็ว สอง ผลิตกาบา สารอาหารที่ทำหน้าที่เป็นสารสื่อประสาทประเภทยับยั้ง โดยกาบาจะทำหน้าที่รักษาสมดุลสารเคมีในสมองที่ได้รับการกระตุ้นให้เข้าสู่ภาวะผ่อนคลายและนอนหลับสบาย เบต้ากลูแคน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญในการป้องกันระบบประสาทและเซลล์สมองจากความเครียด ทอรีน เป็นกรดอะมิโนที่มีส่วนช่วยในการพัฒนาสมองและระบบประสาท นอกจากนี้ยังมีวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง ซึ่งเป็นกลุ่มวิตามินที่สำคัญในการขับเคลื่อนระบบประสาทและเซลล์สมองอีกด้วย อเลอไทด์ จึงเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยุคใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง ช่วยเรื่องความจำและการเรียนรู้ การสร้างความจำ รักษาความจำ รวมถึงช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองที่เสียหายหรือเสื่อมสภาพให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ขึ้น อเลอไทด์